สวัสดีครับทุกคน ผมชื่ออานนท์เป็นเภสัชกรประจำอยู่ในร้านขายยาครับ ในมือของผมนี่คือผลิตภัณฑ์นมถั่วระดับพรีเมียมตัวแรกสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ชื่อว่า Hevisure Gold ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ขายดีที่สุดในปัจจุบันครับ มีผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานมากมายในท้องตลาดอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อเสมอในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติวีแกนที่มีส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่โดดเด่น ปลอดภัย และไม่มีผลข้างเคียงต่อผู้ใช้ ซึ่งก็คือนมถั่ว Hevisure Gold นมโปรตีนจากพืช 100% จากสหรัฐอเมริกา ผมพบว่าหลังจากเปิดตัวได้ไม่นาน Hevisure Gold ก็ได้รับคำชมอย่างมากมายจากนักโภชนาการ แพทย์เฉพาะทางต่อมไร้ท่อ และเสียงตอบรับจากลูกค้าในเชิงบวก เป็นสินค้านำเข้า และมีจำหน่ายในร้านขายยาครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดขายจำนวนลูกค้าที่ซื้อ Hevisure Gold ก็เพิ่มขึ้น ร้านขายยาของผมก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันครับ ซึ่งทำให้สินค้าหมดสต็อกอยู่ตลอด เพราะคุณภาพของนม Hevisure Gold ที่มอบให้กับผู้ใช้นั้นยอดเยี่ยมมาก Hevisure Gold เป็นผลิตภัณฑ์ที่ก้าวล้ำในการรักษาโรคเบาหวาน โดยใช้สารออกฤทธิ์อินซูเมตสารออกฤทธิ์นี้เมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะทำหน้าที่เป็นอินซูลินจากพืช ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และด้วยกระบวนการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ มีการรับประกันคุณภาพ และคงไว้ในทางชีวภาพ สารออกฤทธิ์อินซูเมตที่มีอยู่ในนม Hevisure Gold จะส่งผลดีอย่างมากเมื่อเข้าสู่ร่างกาย โดยทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่อยู่ในเกณฑ์ 5-6 มิลลิโมลต่อลิตร หลังจากผ่านไปเพียง 30 วันของการใช้ ร่างกายของผู้ป่วยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากการใช้ 10 วันแรกอาการต่างๆ เช่น กระหายน้ำ หิวอยากกินของหวานจะลดลง หลังจากผ่านไป 20 วัน อาการชาตามแขนขาทุกเช้า และช่วงกลางคืนก็จะหายไปครับ ผู้ป่วยจะนอนหลับได้ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น และมีความสุขกับชีวิต นี่คือผลการทดสอบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ โดย American Academy of Nutrition ดังนั้นข้อสรุปข้างต้นจึงถูกต้องและสมบูรณ์ครับ Hevisure Gold จึงช่วยผู้ป่วยโรคเบาหวานลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนของหัวใจ ไตวาย ตามัว หลอดเลือดหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Hevisure Gold ประกอบด้วยถั่วล้ำค่า 11 ชนิดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เป็นสารอาหารที่ดีที่สุด ให้โปรตีนแก่ร่างกายเพิ่มขึ้น 2 เท่า โดยไม่ทำให้ผู้ป่วยท้องอืดหรืออาหารไม่ย่อย นอกจากนี้ Hevisure Gold ยังมีวิตามินและธาตุรวม 20 ชนิด มีสารอาหารจำนวนมากที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วย แต่ก็ไม่ทำให้น้ำหนักขึ้น แก้ปัญหาการขาดสารอาหารจากการรับประทานอาหารของผู้ป่วยโรคเบาหวานรุนแรง ผลิตภัณฑ์นม Hevisure Gold ได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวด โดยเจ้าหน้าที่กระบวนการทางกฎหมายและการศึกษาเพื่อประเมินประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นี้ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจได้อย่างเต็มที่ในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้มาในรูปแบบของนม ดังนั้นการดูดซึมจึงดีมาก และให้ผลที่ชัดเจนสำหรับผู้ป่วยครับ ลูกค้าหลายคนที่เคยใช้และกำลังใช้อยู่ ต่างให้การตอบรับที่ดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นม Hevisure Gold อาการต่างๆดีขึ้น เช่น กระหายน้ำ ช่วงกลางคืนนอนไม่หลับ ชาตามแขนขาก็ล้วนบรรเทาลง ค่าดัชนีน้ำตาลในเลือด ค่าน้ำตาลสะสม ฮีโมโกลบิน A1C ถูกควบคุมให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย หลังจากผ่านไปเพียง 30 วันครับ และสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมานาน โรคแทรกซ้อน ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ Hevisure Gold ได้ครับ ผมคิดว่า Hevisure Gold เหมาะมากที่จะใช้เป็นอาหารว่าง หรือเป็นอาหารทดแทนมื้อหลักสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานระยะยาว ผู้ที่มีภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวาน หรือผู้ที่มีภาวะก่อนเป็นเบาหวาน และนอกจากนี้นะครับ ผู้คนทั่วไปยังสามารถใช้นม Hevisure Gold เป็นอาหารว่างระหว่างวันได้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงของโรคเบาหวานที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าได้นะครับ
ทาน Hevisure Gold มาได้ 2 กระป๋องแล้วล่ะค่ะ รู้สึกว่าอาการที่เคยเป็นตอนกลางคืนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเมื่อก่อนเนี้ยเราจะปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยมาก คืนหนึ่งเนี่ยก็ 5-6 ครั้งเลยค่ะ แล้วก็นอนหลับยากด้วย แต่ตั้งแต่ได้ทาน Hevisure Gold กระป๋องนี้ไปนะคะ รู้สึกว่านอนหลับง่ายขึ้น ตื่นมาก็สดชื่น อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้ซื้อ Hevisure Gold เนี่ยตุนไว้อีก 3 กระป๋องแล้วนะคะ รู้สึกว่าทาน Hevisure Gold แล้วเนี่ยเห็นผลดีจริงๆค่ะ
ผมนะเป็นโรคเบาหวานมากว่า 10 ปีแล้วครับ เมื่อก่อนผมอ่อนแอมาก รู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็เฉื่อยชาอยู่ตลอดเวลา ผมยังมีโรคแทรกซ้อนจากหลอดเลือดที่ทำให้เท้าของผมเจ็บชา ลงน้ำหนักก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ ได้แต่นอนอย่างเดียว แต่ตั้งแต่ได้ทาน Hevisure Gold อาการของโรคก็ค่อยๆลดลง เท้าก็ไม่ชาเหมือนก่อนครับ ขาก็เริ่มหาย ร่างกายก็แข็งแรง ตอนเนี้ยผมไปซื้อนมเองได้แล้วครับ <laughs> Hevisure Gold เป็นผู้ช่วยชีวิตของผมให้กลับมาแข็งแรง เดินเหินได้ ไม่เช่นนั้นนะ ผมคงต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิตแล้วครับ วันนี้ผมมาซื้อเพิ่มอีก 5 กระป๋องสำหรับดื่มทุกวัน เพื่อสุขภาพที่ดีของผมครับ